สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอกวันนี้อีนางสิพาพี่น้องมาผัดข้าวจ้ะ ผัดข้าวก่อนเอาไปกินที่ทำงานเนาะค่ะผัดข้าวตอนเช้า บ่รู้สิกินหยังค่ะตอนเช้า เบื่อๆพี่น้องผัดข้าวใส่ไข่มันซะเลย ใส่ไข่สัก3ฟอง ไข่ก็ซื้อหน่วยน้อยคักหน่วยน้อยแน่ในผัวก็ได้ ผัดข้าวใส่ไข่ธรรมดาเลยจ้ะบ่ใส่ผักบ่ใส่อิหยัง ใส่น้ำมันหอย น้ำตาลหน่อยหนึ่ง บ่ต้องหลาย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา รสดีนางใส่เลยลงไปแล้วนะจ๊ะ กระทะเก่าแล้วพี่น้องบ่ดีแล้วติดกระทะ ชิมมันก่อน ใส่พริกไทยลงไปนำจ้ะ <coughs> ผัดข้าวใส่พริกไทยลงไปนำหลายๆ เสร็จแล้วพี่น้อง ผัดแห้งๆจักหน่อยจ้ะ ตักใส่กล่องไอติมไป เรียบร้อยข้าวผัดเฮา มีเวลาอยู่ กินก่อนจักหน่อย หอนๆเลย ต้องมีบักนาวบีบ ครับ ต้องมีพริกน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ พริกน้ำปลาแบบว่า พริกสดซอย หอมแดงซอย แล้วก็บักนาวบีบ น้ำปลาใส่ ชูรสหน่อยหนึ่ง น้ำตาลนิดหนึ่ง นึกว่าพ่อใหญ่ตื่น 25 แล้ว เอาไปกินนม เมื่อเช้ากินคอลลาเจนไปแล้ว กินคอลลาเจนกับกาแฟ คงสิบ่เหี่ยดอก ฝามันปิดดีอยู่ ไปพี่น้องไปเฮ็ดงานกัน เฮ็ดงานนี่มื้อหนึ่งก็หยุดแล้วจ้ะ ผมอีนางสระมื้อวาน มื้อวานหรือวันก่อน วันก่อนตอนแลง ตอนกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็อาบน้ำสระผม โอ้ย ไปจ้ะ เฮ็ดงานกัน โอ้ย มื้อนี้ทรงหนาวพี่น้อง ออกมาข้างนอก -7 องศาจ้ะมื้อนี้ หิมะ หลังจากที่หิมะตกมามื้อนั้นแค่ 2 ชั่วโมงนั่นละ บัดทีนี้มื้อนี้ -7 องศาแม่นบ่หนาวคัก มันก็แข็งค่ะ หิมะแข็งเลย หิมะคันว่ามันตกลงมาซื่อๆ แล้วบ่มีฝนตกมาใส่ หรือว่าอากาศมันบ่ได้หนาวเย็นจนติดลบ มันจะเป็นผงเด้พี่น้อง มันจะเป็นขุยๆ ได้หิมะนะ มันจะบ่แข็ง มันจะบ่หยัง จับ เวลาเฮาจับขึ้นมาปั้น มันก็จะบ่จับโตกันเป็นก้อน มันจะเป็นขุยๆ แต่คันมื้อไหนที่ฝนตกลงมาใส่ หรือว่าความหนาวมันติดลบมากขึ้นจั่งซี้ มันจะแข็งจับโตกันเป็นก้อน เดินไปรอรถเมล์ วันศุกร์ มื้ออื่นก็คริสต์มาสแล้วพี่น้องเอ้ย อีนางยังบ่ทันได้ห่อของขวัญให้พ่อใหญ่อยู่ เดี๋ยวค่อยห่อมื้ออื่นเนาะจ้ะ บ่มีเวลา มื้ออื่นจั่งห่อ แล้วก็ไปกินข้าวบ้านลูกชายลาว จักสิเฮ็ดหยังดุ อาหารฝรั่งกินได้บ่หลายดอกพี่น้อง กินได้หน่อยหนึ่ง โอ้ย หนาว อากาศเย็น ว่าแล้วพี่น้องว่า อัน ผักมันสิเข้ามื้อนี้ ผักเพิ่งเข้ามื้อนี้จ้ะ อีนางเข้างานมา 10 โมงก็ผัก ก็มารออยู่หน้าร้านเลยเนาะค่ะเนาะ ก็จัดผักจัดหยังแล้วก็บ่ายโมง มีผักมีผลไม้จ้ะพี่น้องค่ะ นี่ ไอ้บ่หอมหวยหวยอยู่พี่น้อง ขนุน ขนุนสดๆ แล้วก็มี โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก มื้อนี้สิรอดพ้นมื้อหน้ามื้ออีนางบ่น้อนี่พี่น้อง ทุเรียน หอมหวยหวยอยู่ แล้วก็มีเงาะ ลำไย ฝรั่งก็มีนี่ ฝรั่ง ฝรั่งสดๆ ลูกค้าเข้าร้าน มีไชเท้าพี่น้อง หัวไชเท้า กระเจี๊ยบ อันนั้นก็มีได้เนี่ย เห็นปะ อัน เขาเอิ้นอิหยังวะ สะเดา บ่แม่นสะเดา ขี้เหล็ก ถั่วพู อุ้ย มีแต่แนวน่ากิน เครื่องเคียงพุ้นน่ะ มีฮงมีเห็ด เห็ดนางฟ้า เห็ดเข็มทอง มีแก้วมังกร มีลำไย โอเค เพิ่นน่ะผักสดๆเพิ่งเข้ามื้อนี้เลยพี่น้องค่ะ มีพริก อันนี้เป็นผักบ้านเฮา มีอันใบเตยจ้ะ มีผักบุ้ง ผักบุ้งแดง ผักบุ้งแดง ผักบุ้งใหญ่นี่ ผักบุ้งอวบนี่ ผักบุ้งจีนก็มีเด้ นี่ผักบุ้งจีน ตะกี้นี่ของลงแล้วก็มีพี่คนไทยสองสามเจ้าเข้ามาเหมาไปเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> นี่มีอันผักขะแยงนี่ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ ใบโหระพา แล้วก็อันนี้ไปกินกับขนมจีนนี่ สะระแหน่ ชะพลู มีอันนี้ผักอันนี้นำนี่ อีนาง ผักติ้วบ่ เขาเอิ้นนี่ มันจะรสชาติเปรี้ยวๆ ที่ว่ากินกับอัน กินกับลาบพี่น้อง อีนางก็นึกชื่อบ่ออก นางรัก นางรัก อันนี้ก็ใบมะรุมเนี่ย ใบมะรุมเนาะค่ะเนาะ มีคะน้า คะน้าต้นน้อย คะน้าต้นใหญ่ โอ้ย ของเพิ่งเข้า สดๆเลยมื้อนี้ กะเพรา กะเพราแดง กะเพราเขียว พริก เอ้า พริกเบิดอีกแล้ว เดี๋ยวอีนางไปเอาพริกมาเติมก่อน พริกสดเบิด เห็นบ่ พริกสดนี่ อันนี้เอาไปใส่อัน ใส่ห่อหมกพี่น้อง เดี๋ยวอีนางเข้าไปเอาพริกสดก่อน อันนี้อันบ่แม่นบักนาวเด้ แต่ตอนแรกอีนางคิดว่าเป็นบักนาวพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นอันส้มโอน้อยบ่ จักเอิ้นอีหยังบ่ ว่ามาเฮ็ดกับข้าวเด้อ มาเฮ็ดหยังก็บ่รู้คือกัน เบิ่งสะเดาพี่น้องค่ะ เป็นตากินบ่ โอ้ย อยู่เมืองนอกเมืองนา ของไทยเฮาก็หากินได้ง่ายอยู่ค่ะ ขอให้มีเงินอย่างเดียวแหละ <laughs> ขอให้มีเงินอย่างเดียวมาซื้อเอาโลดพี่น้องค่ะ นี่ เห็นบ่ อันนี้ก็พริกเขียว พริกหยวกนี่ เอาไปผัดพริกหยวกใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ เห็ดเหิด เบิ่งเถาะ เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง มีเบิดซุอย่างซุแนวพี่น้อง แล้วแต่สิมาหาซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ของไทย นี่หัวปลีเห็นบ่เนี่ย เอาไปหมกหัวปลีใส่ไก่พี่น้องค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ